สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Steep Family กับผมไอเพนกวินนะครับ วันนี้เราอยู่กับเกมที่ชื่อว่า Unison League นะครับ เป็นเกมโทรศัพท์เกมใหม่ที่มาจากญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งจะบอกว่าเล่นแล้ว ผมติดมาก เราไปดูกันเลยดีกว่าครับว่าเกมมันเป็นยังไงบ้าง ก็ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับ ก็เป็นตัวละครของผมเองนะครับ ที่ปั้นขึ้นมาเล่น ก็คือเล่นเพิ่งเล่นมาได้ไม่กี่วันหรอก แต่ว่าตัวที่เล่นอยู่เนี่ยของนี่ค่อนข้างเยอะพอสมควรแล้ว แล้วก็จะเห็นว่าตัวที่เดินเดินอยู่ตัวอื่นนะครับ ก็คือเป็นตัวละครของผู้เล่นคนอื่นนั่นเองนะฮะซึ่งเกมนี้เขาจะเน้นระบบที่เราสามารถนำเพื่อนมาเข้าร่วมต่อสู้ได้แบบเรียลไทม์นะครับ เดี๋ยวเราจะให้ดูในฉากต่อไปนะ เป็นฉากต่อสู้ เดี๋ยวเรามาดูระบบอื่นๆกันก่อนดีกว่าครับ เล่นเกมโทรศัพท์กันมาเนี่ย เราต้องรู้อยู่แล้วแหละว่าเราจะต้องใช้เพชรใช่ไหมในการซื้อของหรือว่าในการสุ่มตัวละครหรือสุ่มของอะไรก็ได้ เกมนี้แม่งได้ง่ายมากเลย ทั้งทำภารกิจธรรมดาก็ได้ หรือว่าเราทำ achievement ก็ได้เพชรเหมือนกัน ล็อกอินประจำวันก็ได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเกมนี้มีเพชรให้เราใช้ตลอดเวลาแน่นอนนะครับ ที่ผมชอบมาก ส่วนระบบอีกอย่างหนึ่งครับ ก็คือระบบอาวุธของเขานะครับ ซึ่งมีอาวุธแล้วก็ชุดเกราะเยอะมากเป็นหลายร้อยแบบเลย แล้วเราสามารถเอามาทำเป็นแบบของตัวเองได้ เช่น เราใส่อาวุธนี้ แล้วอาวุธรองเป็นอาวุธอื่น ค่าพลังก็จะเพิ่มตาม เพราะฉะนั้นความสวยของอาวุธเนี่ย เราก็สามารถเลือกได้ว่าเราจะใส่อะไร ทั้งชุด ทั้งหมวก แล้วก็ตัวละครพิเศษ ก็คือเป็น monster ที่เราสามารถอัญเชิญออกมาใช้ร่วมต่อสู้ได้ โดยที่จะมี skill ไม่เหมือนกันด้วย ทีนี้ถ้าพูดถึงอีกอย่างหนึ่งก็คือระบบอาชีพซึ่งผมชอบมาก เราสามารถนำ skill แต่ละอาชีพเนี่ยมา mix กันได้ หมายความว่าเราสามารถเอา skill ของนักธนูเนี่ยมาใช้กับนักเวทได้ หรือเอา skill ดาบเนี่ยมาใช้กับเวทก็ได้แบบไฮบริดไปเลย แบบดาบเวทอะไรเงี้ย ซึ่งตัวละครที่ผมเล่นอยู่ตอนนี้นะครับเป็นอาชีพทวนนะครับ หรือว่าเป็นอาชีพที่แรงที่สุดนั่นแหละ สายโจมตี แต่ว่าผมก็จะไปลองเล่นดาบแหละ นี่เราก็สามารถเปลี่ยนอาชีพได้อย่างอิสระเลย เอาละครับ ทีนี้เรามาลองเปิดกล่องกันดีกว่า กล่องในเกมนี้ครับจะแบ่งออกมาเป็นกล่อง rare นะครับ แล้วก็กล่องธรรมดา ซึ่งกล่องธรรมดาเนี่ยเราสามารถเปิดได้ item rare ได้เหมือนกัน แล้วก็กล่อง rare เนี่ยจะมี rare สูงสุดถึง ultra rare เลยนะครับ อ่ะเรามาเปิดเล่นกันดีกว่า ของที่ผมอยากได้ครับเป็นหมวกนะฮะ แล้วก็เป็นทวนอันใหม่ แต่มันไม่ได้สักที มาลองดูว่ารอบนี้จะได้อะไรนะฮะ มาไหนดูดิ อันนี้เป็นการชาร์จพลังนะครับของการเปิดกล่องนั่นเอง โอ้ อันนี้คือขั้นสูงสุดแล้วครับ แปลว่าได้ของ rare แน่ๆครับหนึ่งชิ้นครับ super rare ด้วย มาไหนดูดิว่าได้อะไรบ้าง โอเค ได้อยู่ เฮ้ย อันนี้ไม่เคยได้ เนี่ยลุ้นชิ้นนี้ครับ มันคือ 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 มันคือหมวกที่ผมหาอยู่ นี่แหละ โอ้โห ได้แล้ว โอเคดี งดงาม ไหนดูชิ้นสุดท้ายก่อน โอ้เยี่ยมไปเลยครับ ได้ดาบใหม่ด้วย โอเคครับ ก็พอหอมปากหอมคอ ก็ได้ของที่อยากได้ไปชิ้นหนึ่งอ่ะเดี๋ยวเราลองไปใส่กันดูดีกว่าครับ เป็นหมวก Devil นั่นเอง ก็อย่างที่เกริ่นกันไว้ตอนแรกนะครับ ว่าระบบต่อสู้ในเกมนี้เป็น real time อ่ะเดี๋ยวจะพาไปดูว่าเป็นยังไง เอาละครับ เราก็เลือก quest กันก่อน แล้วก็เลือกไปที่ภารกิจนะครับ ว่าเราจะทำภารกิจไหน ตอนนี้ผมก็จะลงเป็น group quest นะครับ หรือว่าเป็น quest เนื้อเรื่องนั่นเอง จะได้เพิ่มระดับ rank ของตัวเอง ปะ let's go ก็อย่างที่เห็นนะครับ ผมก็จะโจมตีศัตรูด้วย skill นะฮะ ตอนนี้ก็เลือก skill ของนักธนูด้วยนะครับ ที่ผมบอกว่าเราสามารถ mix skill เองเนี่ย แล้วก็มี skill โจมตีหมู่นะฮะ ทีนี้ครับ สุดท้ายเราก็จะใช้ skill ไม้ตายก็คือ Unison Charge นะครับ ในการทำ damage หรือว่าในการ buff ผ่านทางตัวละครพิเศษที่เราใส่ลงมานั่นเอง ซึ่งเป็นระบบพิเศษของเกม Unison League นี้เลย เอาละครับ ก็คงจะเห็นฟีเจอร์ต่างๆในเกมกันไปแล้วนะครับ ซึ่งย้ำอีกรอบนึงนะ ว่าเกมนี้ผมติดจริงๆนะ คือติดนี่คือเล่นจริงๆอ่ะ ไม่ใช่ว่าแบบเอามาเล่นให้ดูเฉยๆ เพราะฉะนั้นแล้วก็ใครที่อยากจะเล่นด้วยนะ ก็ add ชื่อกันมาได้ แล้วก็อีกนิดนึงนะครับ ก่อนที่จะไป อยากจะให้เห็นว่ามันมีระบบนึงที่ผมชอบมาก คือส่งเจ้าสัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยไปหาของ ซึ่ง item ที่มันหามาได้เนี่ย เป็นของที่ผมใส่ด้วยนะ แม่งได้ของ super rare โอ้โห คือแบบ มันคงไม่มีเกมอื่นที่จะใช้ตัวละครที่แบบเป็นสัตว์เลี้ยงได้คุ้มขนาดนี้แล้ว เอาเป็นว่าใครที่ชอบเกมนี้นะครับ ก็สามารถลองโหลดมาเล่นได้นะครับสำหรับ Unison League ตัวนี้นะครับ ได้ทั้ง iOS นะครับ แล้วก็ Android ด้วยนะครับ เจอกัน part หน้านะครับสำหรับเกม Unison League เกมนี้นะครับ หรือจะเป็นเกมโทรศัพท์เกมอื่นเกมไหน อย่าลืมติดตามชมนะครับ อย่าลืม subscribe Channel Steep Family ที วี และเข้าไปดูเว็บและกิจกรรมของ Unison League กันด้วยนะครับ บ๊ายบาย